ภายในงานพระครูภาวนาสุทธิวิเทศครับ ท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมผ่านระบบ Zoom หลังจากที่ทุกท่านใจใสใจสว่างดีแล้วครับ เข้าสู่พิธีบุพเปตพลี โดยมีกัลยาณมิตรแพงอินทรักษา กัลยาณมิตรบัวไขจันทราชเป็นประธาน จากนั้นกล่าวคำอาราธนาศีลห้า พิธีกรนำกล่าวคำอาราธนาธรรม คณะสงฆ์สวดธรรมนิยาม ในโอกาสนี้ท่านประธานและสาธุชนนะครับ ร่วมกันทอดผ้าบังสุกุลที่ด้านหน้าอาสน์ จากนั้นคณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าบังสุกุลครับ ตามด้วยพิธีถวายมตกภัตตาหารเป็นสังฆทานนะครับ โดยมีกัลยาณมิตรสุนันท์ กัลยาณมิตรสมบัติวงศ์เกษมสิริเป็นประธาน ส่วนพิธีทอดผ้าป่าวันสงกรานต์ พิธีถวายคิลานเภสัช คณะท่านประธานประกอบด้วยกัลยาณมิตรสงัด กัลยาณมิตรละออง กัลยาณมิตรพิมพ์ไทย ตังลังคะ ไตลังคะนะครับ กัลยาณมิตรทองศรี Dicristina กัลยาณมิตรนิรันดร์ กัลยาณมิตรสุภามาศ ตันทวิวัฒน์ กัลยาณมิตรวันแก้ว จันเหลือง ทางด้านกัลยาณมิตรแพง กัลยาณมิตรทิมิยา อินทรสา เป็นประธานในบุญพิธีชำระหนี้สงฆ์ จากนั้นท่านประธานและสาธุชนถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ หลังจากนั้นก็เป็นการถวายภัตตาหารนะครับ แด่คณะสงฆ์ผู้เป็นทักขิไณยบุคคลอันประเสริฐ นอกจากนี้นะครับ พระอาจารย์วสุภูรินาโคได้เมตตาให้ธรรมะเรื่อง วันสงกรานต์เกี่ยวเนื่องกับความเคารพเจ็ดประการของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างไร ซึ่งชาวท้องถิ่นนะครับก็ได้มาฟังกิจกรรมในวันนั้นแล้วก็เกิดความประทับใจได้ข้อคิดในการดำเนินชีวิต ได้มีโอกาสร่วมกันสืบสานอารยประเพณีอันงดงามของชาวไทยชาวพุทธ ภาคบ่ายเป็นพิธีขอขมาอโหสิกรรมนะครับ รดน้ำขอพรผู้ใหญ่ จากนั้นพระครูภาวนาสุทธิวิเทศท่านประธานสงฆ์ได้แสดงธรรมเรื่องพระคุณพ่อแม่และความสำคัญของการอโหสิกรรม และในภาพนะครับเมื่อสักครู่ก่อนหน้านี้ก็เห็นภาพของการสรงน้ำพระตั้งแต่พระประธาน พระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร รดน้ำขอพรจากผู้ใหญ่นะครับ